เชิญตั้งแต่พี่คนแรกเลยครับ
ตอบตอบ
ขอบคุณครับรายชื่อสปอนเซอร์อยู่ไหนเนี่ยผมยังไม่ได้รับเลย เอา นะครับ เพื่อนสมาชิกนะฮะของกรุงเทพเก้าสมาท่านใดเปิดคีย์อยู่นะคีย์ตอนนี้คีย์ท่านค้างอยู่นะฮะตรวจสอบนักวิทยุ ของตัวเองด้วยนะครับ นะครับ คีย์นะฮะของช่องช่องกรุงเทพเก้านะครับคีย์ standby อยู่หนึ่งสี่สี่สี่ห้าศูนย์ ค้างอยู่นะฮะท่านใดตรวจสอบด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็เป็นความสำเร็จเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ของรางวัลเหล่านี้เป็นของ โอท็อปนะครับไม่มีขายนะฮะไม่มีขาย เป็นที่ระลึกกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับบริษัทอินเตอร์รุ่งเรืองนะฮะที่เป็นสปอนเซอร์เราทุกปีนะครับ พันเดชออโต้เซอร์วิสนะฮะแล้วก็โซนยี่สิบหกนะฮะอันนี้ขายวิทยุนะครับแล้วก็ ต่างๆนะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ เอส แอนด์ ดี นะครับ ร้านอาหารครัวพัทลุง บริษัท ที ซี ฟิลสเต็กเครื่องกรองน้ำนะครับ ร้าน ขายสุ่มกันที่มาใช่ป่ะครับ อ๋อขายส่งนะฮะผมต้องขายสุ่ม <laughs> ขายสุ่มกันที่มานะครับ แล้วก็ลามิต้าลามิต้า นะครับที่ยังมีเยอะนะเดี๋ยวจะประกาศให้นะครับตอนนี้ รางวัลเราเยอะมากนะครับเป็นจำนวนเป็นร้อยๆรางวัลเลยนะฮะและเช่นเดียวกันว่าทางด้าน ซ้ายมือนะครับ อ่าใช่ครับบอกว่าผมรูปหล่อนะขอบคุณพี่เอสโรสโรสกันไหมพัสกานะ ของรางวัลทางนู้นเหลือเยอะไหมครับ ทางด้านซ้ายนะฮะจับฉลากนะครับเหลือประมาณสองเล่มนะสองร้อยกว่าใบ นะครับสองร้อยกว่าใบ โมบายนะฮะเมื่อปีที่แล้วก็มีคนจับได้ซื้อแค่สิบใบ ได้โมบายฟรีๆไปหนึ่งตัว ก็มีความสำเร็จนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับของนักวิทยุกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ทีมงานผมทีมงานใหม่นะฮะ ครับ ครับผม อย่าลืมนะครับ บริษัทร้อยวัตต์นะฮะ เช่นเดิมฮะทุกปีนะฮะส่งของมาช่วยนะฮะอุปกรณ์บริษัท เจ เวฟ นะครับทางด้านซ้ายมือวันนี้ลดพิเศษนะครับที่กามาทั้งหมดนี้ วันนี้ลดพิเศษลดกระหน่ำเลยครับ ห้างจัดการ Full Detail Full Detail นี่สุดยอดนะฮะดีมากดำรงการสื่อสารนะครับ บริษัท Tentech Communication อันนี้ บริษัทนี้ทุกปีเหมือนกันนะฮะ บริษัทชาญเลิศจำกัด Full Scale Transceiver นะครับโอ้อันนี้แจ๋วเลยนะครับ น้ำปลาแท้เสาวรสอันนี้น้ำปลาอะไรลูกเค็มเค็มได้ได้รสชาติจริงๆนะฮะ <laughs> ราคาถูกด้วยนะครับ สถานีวิทยุชุมชนเพชรเกษมนะครับ ทางย่านความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็มานะครับหมดแล้วเหรอ
โอ้หน้าไม่เจอ ส่งหน้ามาเลย
เดี๋ยวประกาศต่อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากยังมีอีกเรื่อยๆนะครับทีมงานตอนนี้ใหม่อยู่ฮะเราจัดเป็น Echo ทู ทู ขึ้นมานะครับ ก็ให้สิทธิ์ให้เสียงเขานิดนึง ทุกท่านมีความสามารถนะฮะกว่าจะเป็นนักวิทยุสมัครเล่นกว่าจะ ขึ้นมาได้นะครับ แต่ละท่านใช้ความยากลำบากนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เล่นแล้วก็บางคนไม่ทราบว่านักวิทยุนี่คืออะไร ลองสอบถามนะครับซึ่งบาง บางคนนี่ไปสอบแล้วบางคนได้คอนไซน์แล้ว บางคนกำลังจะไป สอบในวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็วันที่สี่มีนาคม ความสำคัญของนักวิทยุสมัครเล่นมีมากมายเหลือขนาดนับนะครับต้องขอบคุณสำหรับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นนายทหารนายตำรวจ เจ้าที่ข้าราชการพ่อค้าแม่ค้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างสวัสดีครับนี่โหมาจากสมุทรปราการนะฮะไกลเอาเอาเอาใครมาด้วยเนี่ย น้องสาวนะโอ้โหน้องสาวเรียกพ่อเรียกพ่อ นะครับ ทุกคนที่มาสอบเป็นนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ มีหน้าที่ต่างๆแต่ พอมีคอนไซน์แล้วนะเท่าเทียมกันหมดนะครับเท่าเทียมกันหมดเลยเป็นความภูมิใจนิดนึงนะครับ มันไม่ผมว่าไม่นิดนะคงจะมากมายเลยสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ ที่สามารถ สอบได้ แล้วก็มีชื่อ เทียมเท่ากับโลกภายนอกนะครับ ฝ่ายเวทีครับเชิญไงครับ วันนี้เห็นแล้วปลื้มใจมากเลยนะครับทุกปีวันครั้งนี้ครั้งที่สิบสามแล้วนะฮะ นะครับกว่าจะถึงวันนี้ได้ สิบสาม ปีนะของ เอ่อ ชมรมนักวิทยาสมัครเล่นกรุงเทพ สิบเก้า สัมพันธ์นะฮะมาถึงวันนี้ได้ โอ้โห มันยากลำบากมีนะตีกันมั่งด่ากันมั่งในความถึงความถี่แยกเราแยกกอแต่ทุกวันนี้เรามารวมกันได้นะฮะ เพราะความเป็นนักวิทยาสมัครเล่นนะฮะให้ใจกัน เพื่อนสมาชิกครับของชมรมกรุงเทพสิบเก้าท่านใดคีย์ค้างอยู่นะกรุณาตรวจสอบเครื่องท่านนะครับ เราไม่กลัวความถี่นะเรากลัวเครื่องท่านจะพังนะครับ เช็คด้วยนะฮะถ้าได้ยินแล้วนะ เจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะครับ ดูความถี่ของ นักสมัครเล่นชมรมกรุงเทพสิบเก้านะครับเช็คดูด้วยนะฮะว่าคีย์ค้างหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวปล่อยไปที่คนไปไหนเนี่ย ครับ อ่าถ่ายรูปได้นะพี่ระวังนะฮะระวังนิดนึงอ่าแต่รูปหล่อเกินเกินผมไม่ได้นะ ตอนนี้บริษัทแกรมมี่ก็เริ่มมาติดต่อนะฮะ มีแมวมองมาหลายท่านนะครับแล้วอย่าลืมนะครับสำหรับนักสมัครท่านอ่าก็ให้เกียรติกันนะฮะให้เกียรติกัน อาจจะมีรบกวนความถี่กันนิดนึง นะครับ นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะวันนี้มาหนึ่งโต๊ะนะครับ Echo Digital ไอ อาร์ เค นะครับ หนึ่งโต๊ะ ชมรมแฟนคลับนะครับ เฟรนคลับนะครับเฟรนคลับไม่แฟนฮะเฟรนเพื่อนนะฮะ เอช เซเว่น สโลคิเบตกิโลนะครับ ชมรมบางนาสัมพันธ์ กลุ่มตะวันรับทับสแกประจวบโอ้โหมาไกลนะฮะ ชมรมลุ่มน้ำท่าแซะชุมพรโอ้โห ไกลจริงๆนะฮะ ชมรมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองนะครับทุกปีนะครับนะขอบคุณมากเลย ชมรมปลาไหลไฮเทคอยุธยาโอ้โห อันนี้ก็จัดงานได้สุดยอดนะครับไปมาหลายงานแล้ว สมาคมสระบุรีนะฮะ สมาคมแจ้งเหตุอยุธยาสมาคมนครสวรรค์นะครับให้เกียรติมาร่วมงานสำหรับ งานในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มเพื่อนสตอนะฮะ ไม่เคยขาดเหมือนกันนะครับชมรมทักษิณสัมพันธ์ ชมรมมิตรภาพเลี้ยวขวา ชมรมพัทยาซิตี้กรุ๊ปชลบุรีนะครับกลุ่มสห พัฒน์สัมพันธ์ชลบุรี สมาคมลพบุรี สมาคมระยองนะครับโอ้โหอันนี้ห้าสมาคมมานะ ที่นับอยู่ตอนนี้นะครับ ชมรมหิ่งห้อยสมุทรปราการนะครับ ชมรมปทุมธานี ชมรมพระประแดง ชมรมวิทยุสื่อสารสัมพันธ์ศูนย์วิทยุเอกชัยนะฮะพี่ชูชีพมานะขอบคุณมาก กลุ่มเพชร มนทบนะครับกลุ่มฟีนิกซ์ โฮเทลเซเลเซเว่น เอ็กโคสลูบาโว ชมรมลูกพระเจ้าตากสินธนบุรีนะครับ พี่หายไปนานเลยนะชมรมพี่เนี่ย <laughs> สงสัยมาใหม่แล้วตอนนี้ดีใจมากครับชมรมช็อปเปอร์ธนบุรีขับไรเดอร์นะครับชมรมระยองคอฟฟี่ขับระยอง ชมรม วี อาร์ ชายแดนชมรมดาวเทียมสมุทรปราการ ชมรมยานาวานะครับต้องขอขอบคุณฮะทุกปีเหมือนกันนะครับกลุ่มต้นกล้า ชมรม วี อาร์ ร้อยเกาะสุราษฎร์ธานีตะกี้ผมนับจำได้ว่าหกอันนี้สองโต๊ะเลยนะฮะ ชมรมบางมดแฮมขับ โดย วี อาร์ มดแดงนะครับ ชมรมหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับสามโต๊ะนะฮะ แต่ก่อนโต๊ะเดียวนี้สามโต๊ะแล้วนะพัฒนาขึ้นเลยนะขอบคุณมากเลยนะครับกลุ่มเพื่อนเจ็ดสองเก้า กลุ่มดอนขุนวังสี่สิบเก้าชลบุรี ชมรมสามสิบสองบางบอน กลุ่มเพื่อน หนึ่งสี่สี่จุดสี่เจ็ดห้าโดย Echo Zero Papa Whiskey Echo ชมรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ชมรมบางหัวเสือสมุทรปราการ ขอบคุณนะครับชมรมบางหัวเสือนี่ไม่ค่อยได้ออกจากถ้ำนะ <laughs> ว่าจะไปหยิบเสือใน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 ที่สมุทรปราการบ้างนะครับกลุ่ม วี อาร์ มิตรพันธมิตรท่าแซะชุมพรนะครับกลุ่มสะพานแดงห้าสิบหนึ่ง ชมรมนางนวล สมุทรปราการ ชมรมบางปูสัมพันธ์สมุทรปราการนะครับชมรม ซี บี สมุทร ชมรมถิ่นบัวหลวงปทุมธานี ชมรมอิสระสี่สิบแปดปทุมธานี ชมรมห้าสิบหกรวมใจ เอ อาร์ สัมพันธ์ ชมรม สาม เอส สมุทรปราการ ชมรมแก่งคอยสระบุรี สมาคม วชิระชัยกรุงเทพร่วมงานกันบ่อยนะครับ ชมรมสหายบุรพาระยอง กลุ่มลาดบุนะ ชมรมลานพุแคสัมพันธ์สระบุรี กลุ่มปะการังชลบุรี สมาคมราชบุรีนะครับ Echo Disro Echo Whiskey Delta Echo Two Two Echo Whiskey Sierra โอ้โหพี่คอนไซติดกันเลยนะฮะ ชมรมพระสมุทรเจดีย์สัมพันธ์ ชมรมสี่ภาคสัมพันธ์ สมาคมแสงเทียนสมุทรสาคร กลุ่มท่าน้ำท่าจีน อ๋อก็ขอแก้ไขนะครับกลุ่มน้ำท่าจีน นครปฐมนะครับ Echo Two Zero ซี ที เจ นะครับสองโต๊ะเลยนะฮะโอ้โหลองมาทานเรานะครับชมรมเพื่อการศึกษา โอ้ลูกพระเจ้าตากทุกปีครับต้องขอพี่ขอโทษจริงมาทุกปีหลายหลายที่พูดมานี่หลายหลายชมรมมาทุกปีนะครับแต่บางทีผมพูดเร็วไปนิดนึงนะครับกำลังตื่นเต้นนะฮะต้องต้องขอพี่นะฮะ
โอ้ยไม่ได้เอามาเลยเจ๊
โอ้โห โดนว่าเสียเลยเนี่ย เดอะสตาร์ไม่รับผมในงานนี้ <laughs> ชมรมเพื่อการศึกษานะครับ Echo Two One Papa Quebec November นะครับป๋าเรานะครับ
ต้องดูที่โพยตรงนู้นนะพี่
สมาคมสาครสัมพันธ์สมุทรสาคร
โต๊ะโต๊ะฉลากครับ
ชมรมราชพฤกษ์ Hotel Sierra Three Quebec X-ray Echo สองโต๊ะนะฮะ เอช ศูนย์ พี เอส โอ นะครับ Papa Sierra Oscar นะฮะ ต่อไว้หนึ่งโต๊ะแต่ไปโบกรถอยู่ข้างนอกพี่ <laughs> ชมรมพิราบขาวสมุทรสาครชมรมพึ่งสุวรรณภูมิสมุทรปราการนะครับชมรมคอน ชมรมคนนอนดึกชลบุรี เดี๋ยวต้องขอช่องนี้ไว้นะฮะผมนอนดึกเหมือนกัน ร้านแฮนด์สยามสื่อสารนะครับโดยพี่เล็กเรานะฮะ ชมรมธนบุรี นะครับ Echo Two Two Tango Charlie นะฮะ ชมรม เอ อาร์ พัทยาสัมพันธ์ชลบุรี เอช ศูนย์ November Number แล้วก็ Echo Two Nine Mike Echo Victor นะครับ Echo Two Nine Echo Mike เอช ศูนย์ Quebec Victor Romeo ชมรมการไฟฟ้านคร